สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับผมมือนี้นุ่มวุฒินะครับพามาชมรถครอบครัวนะครับผมเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งซื้อเขาบ่ท่านด้านล่างเลยนะครับกับพาให้ลูกค้ามาชมก่อนนะครับผมว่าลักษณะรถเข้ามาตอนแรกสภาพแรกเริ่มมันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับผม อันนี้เป็นตัว Innova นะครับลืมบอกเป็นรถ Innova ตัว สองจุดศูนย์ V นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับขาวมุกข้างหน้าไฟอาจจะแอบเหลืองเหมือนเดิมครับรถมือสองอาจจะเหลืองแน่นะครับผมข้างหน้าเป็นโครเมียมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟก็มีไฟตัดหมอกให้นะครับสำหรับตัว V นะครับผมเป็นตัว V อ่ะถัดมาด้านข้างนะครับผมไฟเลี้ยวจะติดอยู่กับกระจกนะครับผมสีกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับผมข้างๆนะครับคันนี้ก็มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับสำหรับลูกค้าเก่าใส่มาแล้วนะครับมีคิ้วให้นะครับคิ้วเป็นคิ้วอินโนวานะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ก็สภาพเดิมๆนะครับสีข้างนอกก็เป็นสีเดิมนะครับบ่ทันมีการ ตกแต่งหรือว่าไปเก็บสีแต่อย่างใดนะครับไฟท้ายก็สมบูรณ์นะครับผมก็ยังสมบูรณ์บ่ทันมีห้อยแตกห้อยชนหรือว่าห้อยเบียดห้อยเปลี่ยนมากนะครับผมเป็นสีเดิมนะครับหลังก็จะเขียนว่าอินโนวานะครับผมเป็นโตโยต้านะครับ ก็สเกิร์ตหลังก็มีอย่างที่ผมบอกมีรอบคันนะครับก็มีเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว V ตัวนี้เป็นตัว V นะครับผมก็จะมีสองรุ่นนะครับเป็นตัว G กับตัว V แต่คันนี้เป็นตัว V ตัวท็อปนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งท้ายรถเลยนะครับ ช่องใส่ของข้างหลังท้ายรถนะครับก็จะเป็นช่องค่อนข้างกว้างนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบ่มีผู้โดยสารห้องก็เก็บของได้หลายนะครับอันเบาะจะเป็นเบาะพับข้างนะครับดึงขึ้นเหมือนในตัวเอ่อ Fortuner นะครับลักษณะการเอาเบาะลงเดี๋ยวลองให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ เบาะก็จะเป็น ติดตั้งเบาะนะครับ ถ้ามีผู้โดยสารก็เอาเบาะลงให้เพิ่นเบิ่ง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีผู้โดยสารก็เอาเบาะลงให้เพิ่นนั่งได้นะครับของพื้นที่การเก็บของก็สิเหลือน้อยลงนะครับเอ่อโครงสร้างนะครับโครงสร้างข้างหลังนะครับตัวน็อตตัวในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเป็นเม็ดอาร์คเดิมนะครับน็อตบ่ทันมีขยับนะครับอันนี้โครงสร้างข้างหลังนะสวยนะครับผมซ้ายขวาเหมือนกันนะครับโอเคโช้คก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในรถกันครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเฮาพาเขามาชมภายในรถนะครับผมรถคันนี้ก็ด้วยที่มันเป็นตัว V นะครับผมแล้วก็เป็นตัว Innova นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมตอนนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับมีจอให้นะครับผมจอเป็นกล้องถอยนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ Navigator นะครับผมเกียร์เกียร์ก็ถือว่าบ่ทันละสึกหรอนะครับไส้ของเขาก็จะเป็นในส่วนของลายใหม่นะครับผมตกแต่งด้วยลายใหม่นะเดี๋ยวจะพาไปชมที่นั่งถัดไปนะครับเข้ามาดูที่นั่งแถวที่สองนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม ก็ภายในเป็นสีเบจนะครับกับเป็นเบาะหนังนะครับทั้ง ทั้งหมดเป็นเบาะหนังมีแอร์นะครับแอร์เล่านะครับอันนี้มีแอร์เล่าให้ทั้งหมดสามช่องแอร์เล่านะครับผมก็ไม่ต้องกังวลว่าผู้โดยสารข้างหลังสิ ร้อนนะครับกับมันมีแอร์ถึงนะครับเป็นแอร์ราวให้นะครับแล้วก็มีจอเฉพาะตัว V นะครับจะมีจอให้ถ้าเป็นตัว G ไม่มีให้นะครับผมเดี๋ยวพาไปเบื้องของเครื่องนะครับผมมาเป็นไดอ่ะโอเค เรามาถึงห้องเครื่องนะครับผมห้องเครื่องดูอะไรบ้างนะครับ ก็ดูความเรียบร้อยของห้องเครื่องนะครับ ว่าเรียบร้อยไหมข้างหน้านี่เล่าหน้านี่สวยงามนะครับ เป็นในส่วนของตัวคานเดิมนะครับ โรงงานซ้ายขวาบ่ทันมีห้อยแกะนะครับ โครงสร้างค่อนข้างสวยงามนะครับ ผมข้างหน้านะข้างหน้าข้างหลังแล้วก็รอบคันอันนี้ ทีมงานผมซื้อคัดมาให้อย่างดีนะครับ พี่น้อง เป็นได้ครับพี่น้องก็รถเป็น Innova ตัว สองพันสิบสาม นะครับ สองจุดศูนย์ วี ตัวท็อปคันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ถ้าเบิ้งรอบคันแล้วเบิ้งสภาพรถก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอ่าพูดถึงราคานะครับ ราคารถคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมองอื่นเขาขายกัน สี่แสน ต้นๆ หรือว่า สี่แสน กลางๆ เราไม่ขายเราขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรถคันนี้มีโปรโมชั่นให้ในส่วนของตัวรับประกันเครื่องเกียร์นะครับผมให้ หนึ่ง ปีนะครับผมหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจฟรีดาวน์สามารถจัดฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับเฉพาะลูกค้าที่เครดิตดีนะครับไม่มีประวัติผ่อนชำระล่าช้า หรือประวัติติดแบ็คลิสต์ในส่วนของสินเชื่อนะครับต่างๆนะครับผมกับสถาบันการเงินที่นำส่งบูโรนะครับผมผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมถึงจัดไม่ได้ อันนี้ต้องดูที่ประวัติลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับผมจัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับในส่วนของลูกค้าที่สนใจนะครับที่เขามารับชมหรือว่าเขามาทดลองขับขี่รถนะครับผมเราอยู่ปากซอยบางแวก สามสิบเก้า นะครับตัดจากถนนราชพฤกษ์เข้ามาไม่ไกลนะครับประมาณ ห้าสิบ เมตร ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามเพจเราหรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ